เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ3 ปีก่อน คุณชัยเป็นคนต่างจังหวัด ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพทำงานส่งของช่วงเวลากลางคืน เป็นประจำและชอบปั่นจักรยานไปไหนมาไหนตอนดึกๆ เพราะถนนโล่งอากาศเย็นสบาย คืนนั้นเขาปั่นจักรยานกลับจากส่งของแถวฝั่งธน เส้นทางประจำที่ใช้ผ่านวัดเก่าแห่งหนึ่งเป็นวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ในซอยเปี่ยว ไม่มีไฟถนน บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงล้อจักรยานเสียดพื้นถนน ขณะกำลังปั่นผ่านหน้าวัด สายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนกำแพงวัด เธอใส่ชุดสีขาว ผมยาวปกหน้า เท้าห้อยต่องแต่งลงมาจากกำแพง ตอนแรกเขาก็ตกใจ คิดว่าเป็นคนบ้าหรือใครมานั่ง แต่พอมองดีๆ รู้สึกแปลก เพราะแถวนั้นไม่มีทางเดินขึ้นไปบนกำแพง เพราะมันสูงเกือบ2 เมตร เขาชะลอจักรยานแล้วหันไปมองชัดๆ หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่ใบหน้าของเธอกลับไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงรอยยิ้ม กว้างจนถึงแก้มทั้งสองข้าง คุณชัยตกใจสุดขีด รีบปั่นจักรยานออกมา โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย หลังจากวันนั้นเขาเลิกใช้เส้นทางนั้นในทันที จนได้ไปเล่าให้เพื่อนแถวนั้นฟัง เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่า วัดนั้นมีเรื่องเล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าทิ้งไว้ข้างกำแพงวัด ศพเน่าอยู่หลายวัน กว่าคนจะมาเจอ ชาวบ้านเลยเชื่อว่าวิญญาณของเธอไม่ไปไหนและจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะคนที่ผ่านในเวลาคืนเดือนมืดเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาคุณชัยไม่กล้าปั่นจักรยานผ่านวัดนั้นอีกเลย และยืนยันว่าสิ่งที่เจอมันไม่ใช่คนแน่นอน ชายหนุ่ม3 คน บอล หนุ่ม และฟุก เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด มาอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีได้เพียง1 เดือน เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เขาปั่นจักรยานกลับจากร้านขายของชำ พวกเขาผ่านคลองเก่าในหมู่บ้าน เห็นฝูงปลาว่ายอยู่ในน้ำเต็มไปหมด ตัวใหญ่ขนาดเกือบฟุต ทั้ง3 คนมองหน้ากันแล้วพูดออกมาแทบจะพร้อมกันว่า คืนนี้ยิงปลากันไหม คืนนั้นหลัง2 ทุ่ม พวกเขาพกไฟฉาย ปืนยิงปลาและถุงใบใหญ่ ย่องกลับมายังคลองเงียบๆ แถวนั้นไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง นอกจากเสียงจิ้งหรีดและเสียงน้ำไหลเบาๆ พวกเขายิงปลาไปได้หลายตัว เสียงหัวเราะเฮฮาดังแข่งกับเสียงสายน้ำ กระทั่งเสร็จแล้วกำลังเดินกลับไปจุดที่จอดจักรยานไว้ พวกเขาเห็นบางอย่างนั่งอยู่ข้างๆจักรยานหญิงชรา ตัวอ้วน ผมหยิกยุ่งเหยิง นั่งยองๆอยู่ตรงแอ่งน้ำข้างทางชุดที่ใส่เปียกชุ่มทั้งตัวและดูน่าขนลุกที่สุด สภาพของเธอคล้ายศพอืดน้ำหน้าตาซีดๆผิวเหี่ยวย่นบวมเป่งหญิงแก่หันหน้ามาช้าๆมองพวกเขาดวงตาขาวโพลนไม่มีแววตา แล้วเธอก็ชี้นิ้วมาทางพวกเขา ไม่มีคำพูดสักคำจักรยานปลาที่เพิ่งได้มาทุกอย่างถูกทิ้งไว้ตรงนั้นทั้งสามคนวิ่งหนีกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิตรุ่งเช้าบอลหนุ่มและฟุกเป็นไข้ขึ้นสูงพร้อมกันพ่อแม่ต้องพาไปรดน้ำมนต์ที่วัด หลังพิธีพระรูปหนึ่งถามว่าเมื่อคืนไปแถวหมู่บ้านเก่าหรือเปล่าพวกเขาพยักหน้าแล้วพระก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อ2 ปีก่อนมีหญิงชราคนหนึ่งป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมหายออกจากบ้านตอนกลางคืน ญาติแจ้งความหาหลายวันจนวันหนึ่งศพของเธอลอยขึ้นมาติดตรงคลองหลังหมู่บ้านนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านที่ผ่านตอนกลางคืนมักจะเจอหญิงแก่คล้ายศพนั่งอยู่ริมคลองบางคนได้ยินเสียงร้องไห้บางคนได้ยินเสียงร้องเพลงจากใต้สะพาน